สงกรานต์ผ่านไปแล้ว หลายคนเอาเทศกาลสงกรานต์หลายคนเอาปีใหม่ เป็นวันตั้งต้น ทำสิ่งดีๆให้กับชีวิตของตัวเอง ถามว่าดีไหมก็ดี แต่เทศกาลสงกรานต์หรือวันสำคัญสำคัญ ของชาวไทยเนี่ย มันมักจะมีเรื่องของพิธีกรรม ที่ แฝงเข้ามาด้วย พิธีกรรม ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้อย่างแน่นอนอะ แต่ทีเนี้ยเช่นนะเช่นหลายคนอาจจะนึกไม่ออก เช่นการพิธีสืบชะตา การสะเดาะเคราะห์ การรดน้ำมนต์ การทำพิธีต่างๆ แม้แต่การจุดเทียน จุดเทียนแบบเสริมดวงชะตาอะไรอย่างเงี้ย และก็มีพิธีกรรมอีกเยอะแยะมากมาย ที่มันเกิดขึ้นในวัด ซึ่งมันไม่ควรเกิด มันไม่ควรมี มันไม่ควรเป็น มันไม่ควรเป็นสิ่งที่พระสงฆ์ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนี่ยเป็นมันไม่ควรเป็นสิ่งที่พระสงฆ์เอามาทำให้ทำพิธีกรรมเหล่านี้ มันไม่ควรเกิดขึ้นในวัดอะ พระพุทธเจ้าสอนมาแบบนี้เหรอ ไม่ใช่นะ ไม่มีนะ พระพุทธเจ้าสอนให้ใช้สติปัญญาในการพิจารณาทุกอย่างให้ดี สอนให้รู้จักการพึ่งพาตัวเองให้เป็น พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าเฮ้ยการสืบชะตา จะหลายคนอาจจะบอกว่าแล้วมันมันมันผิดตรงไหนทำแล้วสบายใจ ถ้าคุณจะเอาแค่ความสบายใจ มันก็จะได้แค่ความสบายใจอะ ความสบายใจชั่วครู่ชั่วขณะ เดี๋ยวถึงเวลาวันเวลาผ่านไป เดี๋ยวก็ทุกข์เหมือนเดิมอะ ปัญหามันไม่ได้แก้ที่ต้นตอ นึกออกไหม ปัญหามันไม่ได้แก้ที่ต้นตอแต่เอาแค่ความสบายใจ มันก็จะได้แค่ความสบายใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า อยากจะหลุดพ้นจากบ่วงปัญหาทั้งปวง คุณต้องแก้ที่ต้นตอของของปัญหา ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะหลอกตัวเองอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิธีกรรมต่างๆ หรือแม้แต่ การจุดธูปกลางแจ้ง การไหว้ผีไหว้สางไหว้เทวดา ไหว้ฟ้าดิน การไหว้แม่ย่านางรถ การอะไรต่างๆ มีอะไรเยอะแยะมากมายที่มันแบบ เป็นพิธี เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย กับสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ถ้าจะเอาให้หลุดพ้นนะจากบ่วงปัญหาทั้งปวงคุณต้องแก้ที่ต้นเหตุ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการหลอกตัวเองแล้วบอกเออทำแล้วสบายใจ มันก็ได้สบายใจแค่ชั่วครู่ชั่วขณะ เดี๋ยวแป๊บเดียวอ่ะเดี๋ยวก็ทุกข์เหมือนเดิม ปัญหาก็ยังกองอยู่ที่เดิมอ่ะ มันไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุอะมันไม่ได้แก้ที่ต้นตอ แล้วจะจะจะยังไง พระพุทธเจ้าสอนอะไรไว้นี่มนุษย์ไม่รู้เรื่องเลยอะ สิ่งสำคัญคืออะไรมนุษย์ไม่รู้เรื่องเลย พระสงฆ์องค์เจ้าทั้งหลายก็เอาไปสอนต่อผิดๆมันไม่แปลกเลยที่คนนำทางมันมันเดินผิดทิศผิดทางอ่ะคนที่กำลังถือตะเกียงที่กำลังเดินเดินนำทางอ่ะมันตาบอด มันก็ไม่แปลกอ่ะที่คนคนที่กำลังเดินตามอยู่อ่ะมันจะหลงทิศหลงทางมันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย โหยังมีอีกเยอะมากเลยนะที่เราต้องมาว่ากันใหม่ทั้งหมดอ่ะ